ผู้ผัวทอดผู้เมียขายหน้าร้าน แล้วอร่อยด้วย จะมีปลานิล ปลาสวาย ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้อาหารอีสานบ้านเฮาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วกุ้งพี่น้อง แจ่วกุ้งเหนียวๆ มีผักเครื่องเคียงก็สิมีไอ้หัวกระชายพี่น้อง หัวกระชาย แล้วก็ผักแพว ไอ้ผักกูดลวกพี่น้อง ผักกูดมีสองอันสองอย่างเด้อ สีเขียวกับสีม่วง นี่บักแข้งหน่อยหนึ่ง แล้วก็ต้องขอบคุณปลานิลแดดเดียวทอดของน้องอ้อด้วยนะครับ ที่ตลาดผาสุกที่ให้ผู้ใหญ่บ้านมากินฟรีๆ ขอบคุณหลาย ขอให้เจริญเจริญเด้อ ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า เอ้า กินมื้อวัน
มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า บ้านพูดยาวเกิน
กินยี่หา เอ้ย กินอาหารอีสานบ้านเฮาแหละพี่น้อง กินง่ายๆ สบายๆ แซ่บๆ พี่น้อง ดูแบบว่า เพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้อง เพื่อความแซ่บความนัว อร่อยมาก หัวกระชาย ผักแพวเข้ากันมากนะ แจ่วกุ้ง เผ็ดดีวะ
บ่เข้าหรอก ฮะ บ่เข้า
มา
เข้าปากแซ่บกว่า แซ่บกว่า
ดูยอดผักกูดยอดใหญ่ๆ กุ้งฝอยด้วย อร่อยไหมของน้องอ่ะ
อร่อย
ผ่านไปผ่านมาไปอุดหนุนน้องอ้อได้เด้อ ตลาดผาสุกวันอาทิตย์กับวันพุธ มีเจ้าเดียวเจ้าใหญ่มาก เจ้าใหญ่ๆ ร้านใหญ่
แม่ค้าหน้าตาสวย
แม่ค้าน่ารักน่ารัก หน้าตาจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม <coughs> ผู้ผัวทอดผู้เมียขายหน้าร้าน แล้วอร่อยด้วย จะมีปลานิล ปลาสวาย แซ่บ เอาแข็งมางามเลย คุยกันพี่น้องแซ่บครับ
แบบทอดก็มีแบบไม่ทอดก็มี
มีสองแบบ แบบทอดแล้วกับไม่ทอด
อีกคนคุยเอาอีกคนตักเอา
อ้วนบ่ถนัดคุยเด้อพี่น้องเด้อ
คุยไม่เป็นจ้า เขี่ยเป็นอย่างเดียว
เอาบ่ นี่เพิ่นใช้ช้อนตักเอา ข้อยก็คุยเอาแหละ แซ่บมาก
ส้มพริกแบบ
ยอดผักกูดสวยมาก
น้ำพริกเมื่อกี้แบบ
ผักกูดสีม่วง
อ๋อ เผ็ด โดนพริก อ๋อ เจ้าของคุยเอาพริกมาไว้ฝั่งนี้เนาะ
อันผักกูดนี้มีสีเขียวนี่คือ ไม่เป็นเมือกนะ แต่ที่นี่เป็นเมือก คือผักปังบ้านเฮา สีเขียวเนี่ยสวย
เขาเรียกผักกูดแดง ผักกูดขาว ผักกูดแดงอยู่น้ำกร่อย
มันจะเป็นกิน
ผักกูดขาวอยู่น้ำจืด
เหมือนผักปังไหม ผักกูดแดง
ผักน้ำเค็มก็มีเนาะ
เนี่ย อร่อยไหม
แบบเดียวกัน แซ่บไปละ อันนี้อ่ะ สีเนี้ยมันอยู่ในน้ำก้อย ส่วนสีขาวมันน้ำจืด แบบตามร่องหนองคลองบึงเงี้ย เรื่องร่องหนองปะ
หนองคลองบึง
ที่มีน้ำไหลน่ะ น้ำห้วยอย่างเงี้ย
ผักหลายสิ่งหลายอย่าง ลืมกินผักแพว
ความอย่างวะ หาข้อความหา
มาดูกัน
ไม่ใช่เสียงเหมือนโทรศัพท์ดังแล้วแบบ
เนาะ ก็ใหญ่มาก
สลายังจะไปดู ไปดูก่อนได้ไหม
มันอิ่มแบบพอดี เดี๋ยวลาท่านผู้ชมก่อน ขอกินหางปลาก่อน แต่น้อยๆ อันผู้เฒ่าโบราณบอกว่าใครกินหางปลาเอาตัวรอดได้ เพราะว่าปลาบ่มีหางกับว่ายน้ำบ่ได้ แซ่บนะพี่น้อง
อย่าง
เคี้ยวก่อน
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อิ่มแล้วพี่น้อง โอ้ แซ่บแซ่บ <coughs> แจ่วกุ้งเหนียวๆ ใส่ปลาร้า มีผักหลายๆ มื้อนี้กะมาสิมาแซ่บๆ นัวๆ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ก่อนสิไปก็ขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน และที่สำคัญมีเงินทองใช้หลายๆ ครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องอ้วนไปแล้วครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อย่าลืมสั่งไส้กรอกหมูอ้วนนะจ๊ะ
ใช่